นี่ครับดิ้นดูเต็มกรงเลยครับนี่ นู่นฝั่งนู้นตกแล้วครับเนี่ย ตรงนู้นนะไปทีเป็นสายๆนะครับ กำลังเกี่ยวข้าวนะครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปหาที่หมายดักกันครับ นี่ครับรูนี้ครับเดี๋ยวจะวิ่ง นี่ครับ บ่วงมันปักปากรูไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับเขาจะวิ่งออกมาช่องนี้นะครับมีทางเดียวนะครับ นี่ช่องนี้แคบครับ เราจะใส่เลยครับ กดเลยครับ นี่ฮะ อย่าลืมนะ2 นิ้วนะครับสูง เนี่ยเราใส่ เนี่ยครับเขาจะมานี่ครับมาช่องนี้ครับ มา ออกมานี่ครับถ้าขึ้นมาฝั่งนี้ก็ขึ้นมานี่ครับ ลอดพวก <laughs> นี่ครับ นี่ก็ปักมานู่นนะครับ เนี่ยผมปักล้อคันนู่นมานะครับ นะครับเดี๋ยวเดินปักกันต่อนะครับ ก็นี้นะครับ เล่นบ่วงครับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใหม่ๆแล้วเนี่ย เพิ่ <laughs> งเปลี่ยนยางเพิ่ง นี่ครับเพิ่งนันลวดใหม่นะครับ ก็นี่ก็ปักไปหลายคันแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันนะครับ นี่ครับจัดบ่วงอย่างเดียวเลยครับ นี่ก็ปักนี่ครับทุ่งข้างหลังนะครับ เข้าเขียวครับทางก็พอได้ครับหนูท้องขาวนะครับ อันนี้ก็ เขาเริ่มเกี่ยวเข้ามั่งแล้วอะไรมั่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็เริ่มได้นะครับนี่ ไปครับยังเหลืออีกหลายคันครับเดี๋ยวไปลุยปักกันต่อครับ อันนี้3 โมงกว่าแล้วครับเนี่ย จะ4ใกล้จะ4 โมงครับยังร้อนอยู่เลยอากาศ ใช้ได้นะครับ ไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับสำหรับพรานไนท์คนเดินป่านะครับวันนี้ป่าเข้านะครับ <laughs> ไปฮะ ทำบ่วงเสร็จครับนี่ครับหาง ค่อนข้างสวยนะครับนี่ ช่องแคบๆนะครับ ก็กดลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมนะครับ นี่ฮะประมาณ2 นิ้วนะครับ หลังจากพื้นนะฮะ จะดูครับถ้า มันยังไงก็ขยับ <laughs> ขยื่นเคลื่อนที่ได้ครับหนูใหญ่หนูเล็ก หนูใหญ่กับสูงกว่า2 นิ้วหน่อยนะครับก็ปักไปหลายคันแล้วครับ นี่ครับ70 คันครับเหลือประมาณ10 คันนะครับเนี่ยอันนี้ก็ปักไปประมาณ60นะครับ ก็ ดูครับนนมืดตึบเลยครับข้างหลัง ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าครับคืนนี้ในข้างหลังนี่ไม่ใช่หอไอเฟลนะครับไม่ได้อยู่ปารีสนะ เสาไฟใหญ่นะครับใหญ่จริงๆครับเนี่ย ที่แรกคิดว่าอยู่ปารีสเลยครับเนี่ย <laughs> นึกว่าอยู่ฝรั่งเศสแล้วเลย เหลืออีก10 ครั้งครับเดี๋ยวปักเลยครับ ก็ เดี๋ยวคืน มาดูด้วยกันนะอันนี้ก็ปักกันหลายทีมครับอันนู้นทีมฝั่งเสียจ่อยก็ไปฝั่งนู้นครับหลายคนอยู่ครับ แล้วฝั่งเสียจ่อยก็มา หลายคนครับ6-7 คนแล้วครับ นี่แล้วผมมาก็เสียแนวนะครับ2 คน <laughs> อันนี้ครับเดี๋ยว ลุยปักกันต่อครับเดี๋ยวคืนมา ดูด้วยกันนะ ไปครับ นู่นครับมืดตึ๊บกันแล้วครับนะ น่าจะไม่รอดหรือเปล่าครับคืนนี้ เดี๋ยวครับนู่นฝั่งนู้นตกแล้วครับนะ ตรงนู้นนะไปทีเป็นสายๆนะครับ นั่นก็นี่ครับฝั่งนี้ นี่ครับผมนี่ก็ใกล้แล้วครับเนี่ยมาแล้วครับเนี่ย ไม่รอดครับ อันนี้เริ่มเบาแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับรอยขุยครับนี่รอยพี่เหนียวก็ปักบ่วงไว้ครับแล้ว รอยมันคุยครับนี่ ไอ้หนูใหญ่ครับเดี๋ยว ลองเอากลับวางครับ เผื่อจะ ได้กินตัวครับ อันนี้ฝนตกครับผมดูไม่ออกนะว่ามีตัวไม่มีตัวนะครับ แต่ก่อนฝนตกพี่เหนียวเขาบอกว่ารอยมัน วิ่งใหม่ครับแต่มันก็หน้าใหม่ครับเนี่ย นี่ฝนตกโหสภาพเลยครับ เจอครับขี้ใต้ นี่ครับ งานขี้ใต้ครับขึ้นเข่านะครับ แข็งนะครับเนี่ย กับเหล็กอะ นี่ครับมือนะครับ ล็อกลงนี้ไว้นะครับถ้าไม่ล็อกแล้วก็อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ถึงก็แตกครับโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็ นี่ครับ อย่าละตรงนี้นะครับอันดับแรก แล้วก็มาปรับตัวนี้เอานะครับ นี่ครับพอได้ระยะแล้วก็ นี่นะครับ จับตานี้นะครับนิ่งๆนะครับ นี่ครับสเต็ปการวางนะครับ หย่อนเข้าไปแค่ครึ่งคันนะครับจังหวะแบบหัวเข้ามางับแล้วก็ตีนะครับอันนี้อันตรายนะครับอย่ามาทำเล่นอย่างผมนะครับ <laughs> ถึงกับโรงพยาบาลนะครับทำเล่นไปนะครับ แล้วก็มัดนะครับ ไม่ได้กันอะไรนะครับกันแมวกันหมามันคาบนะครับ แต่มัดมันก็ดีอย่างนะครับเวลามัดสายมัดให้ตึงนะครับเวลามันง้างตรงนี้มันจะดีดเลยนะครับ นี่ฮะ ช่องมันน่าจะมานี่ นะครับคันนี้เรียบร้อยครับ นี่ครับมนุษย์เหล็กครับตีนเปล่าครับอย่าเป็นลอกเลียนแบบนะครับ อันนั้นก็ผ่านประสบการณ์ไปแล้วครับพี่เหนียวนิ้วโชว์ดิ นี่ครับ งูเห่าเล่นนะครับ <laughs> ทำไม่เล่นนะครับยังไม่เข็ดนะครับ ช่องนี้อ่ะพี่ นี่ครับ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> เห็ดอะไรอาจารย์
เห็ดเพิง
เห็ดเพิง ภาษาถิ่นใช่ไหม
เห็ดพึ่ง
เห็ดพึ่ง นี่ครับ เต็มตะกร้ารถแล้วครับเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่ หาอะไรนะพี่ก่อไฟเหรอ
ก่อไฟ
นี่ครับ ทีมงานเยอะนะครับวันนี้ นู่นครับยืนกันเต็มหมดเลยครับเนี่ย <laughs> ไอตัวท้องขาวครับ พี่ดึงออกมาเลยพี่ เรียบร้อยครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ กำลังหากับข้าวพอดีครับ ตอนนี้นะครับก็นู่นครับสองเตาแล้วครับนู่นอีกเตานะครับหม้อข้าวครับกำลังหุงข้าวครับ ส่วนกับข้าวนะครับได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ต้อง กองตัดนี่ภาพมันดูโหดร้ายนะครับเวลาเราจะ ปิดชีพเขานะครับอันนี้จะเอาไปกินจริงๆนะครับนี่ครับกับข้าวเย็นนะครับ โอเคครับได้3ตัวครับ นี่นะครับไม้ครับ
ฟ้าผ่า
นี่ครับพัน อันนี้พานอุทัยนะครับเนี่ย พานเชียนนะครับ กดเขาแล้วครับนี่ตัวใหญ่ครับ ไซส์นี้นี่ สวยเลยครับนี่
มีกระมังไหม
นี่ครับกับข้าวเย็นนะครับ ฟูไม่ฟูครับข้าวล้นหม้อครับหุงเตาถ่านนะครับเนี่ยดูนะ
นิ่มโอ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาจัดข้าวกันต่อครับ
อาหาร
วันนี้ออมหนูอีกแล้วครับกลางทุ่งนานะครับ ออมหนูอะไรอาจารย์ขอชัดๆช้าๆเลย
ออมหนูสูตรศรีสะเกษ
ออมหนูสูตรศรีสะเกษนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
เสนี่ครับครอบครัวมือหนึ่งนะเสนี่
นี่ครับ
เข้มข้น
เข้มข้นนะครับจังแซ่บด้วยนี่นะครับ
ดีจังเลยนะ
ถ้าส้มตำไม่มีนี่ก็จบนะ หัวใจหลักนะ
สองลูก
ครับผม
ปลาร้านะครับ
ขาดไม่ได้เลย
โปรโมทน้ำปลา ปลาทีเด็ดนะครับนี่ครับทีมงานครับ
จานเนี่ย
สำหรับสายเซียนสายป่าสายล่านะครับ
ข้าวเหนียวให้นะครับ
มาแววครับข้าวเหนียวเนี่ยโหนี่ครับ
ข้าวเหนียวต้องตะจ่อยเขาแล้วเฮ้ยเจ้าที่เจ้าทางใคร
ลูกพี่จัดให้หน่อย
นี่ครับ
ตะเชียน ไปก่อน
มีแต่เซียนๆทั้งนั้นแล้วครับที่มาเนี่ย
ทุกอย่างแล้ว
แต่ละอย่างครับ มีครับ
หมกหน่อไม้
มาม่าครับหมกหน่อไม้แล้วก็นู่นอาจารย์อะไรนะออมอะไรนะ
ไหนออมหนูสูตรศรีสะเกษ
ออมสูตรศรีสะเกษนะครับโอ้โห ไม่เด็ดให้มันรู้ไปนะครับจังหวะนี้ นี่ครับอาจารย์เล่นกันแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่นี่หว่า
เรียบร้อยครับนี่ครับข้างรถเลยครับเนี่ย นู่นครับทีมงาน เอาครับมาครับแต้มแรกครับ เสียแนวครับ แต้มแรกครับ สำหรับสายบ่วงนะครับ คือที่เล่นบ่วงกันนะครับ มันน่าจะเยอะอยู่นะแต่ว่าเรารถเราจอดข้างๆกันเนาะ นี่ครับเห็นบ่วงไหมครับเนี่ย ปักไว้ หลายคันอยู่ครับแต่ว่า <laughs> ข้างรถเลยครับ นี่ครับ <laughs> หัวขมำแล้วครับเนี่ย ไหนครับ แต้มสองเข้ามาแล้วครับ นิ่งเหลือเกินเลยนะไม่หน่อยนะ เอ้า <laughs> อะไรครับเนี่ย เขาขาวมาแล้วครับแต้มที่สาม เฮ้ยสวยเว้ย นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่สามครับ มันก็ออกนี่หว่าเสียงเครื่องดังเนี่ยยังออกเลยนะ ไปครับเดี๋ยวให้เสียงจัดการครับ เกิดเสียงกบเขียดร้องนี่จังเลยครับ ฝนมันตกนะครับเนี่ย บ่วงไม่กระดิกนะครับเนี่ย เละไปแล้วครับเนี่ยรองเท้าเนี่ย มันห้อยๆนะครับถ้าตึงๆครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ <laughs> ห้อยคอครับนี่ เรียบร้อยครับ ถอดเลยไหม แต่ไปสี่ครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวปลดก่อนครับ แต่ไปสี่แล้วมาแล้ว ฝนมันตกครับนี่เละหมดแล้วครับเนี่ย
ทางนี้ เข้านู่น
ลันสองนะครับนี่ ไม่ติดนะครับ เปิดรูแล้วครับ
น่าจะมี หลายตัวมั้งสลับสอง
เดี๋ยว เจอนะครับ ขออนุญาตใส่บ่วงนะครับ นี่ครับลันไม่ติดครับ นี่ครับเชิงหนานักใช่ไหมครับ เจอปากรูครับเนี่ย ไอพวกเชิงหนานะครับเล่นด้วยไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับ เจอ นี่ครับ ใส่ปากรูครับ
มันเลยถ่ายเกินมาก
ยิงเยอะเลย ทีนี้ปากกลางกลางนี่เลย
เดินไปนู่น
กำลังเล็งที่ปากอยู่ครับ <laughs> เฉิงหนาลันสองคันนะครับไม่ติด นี่ครับ ไอ้พวกเฉิงหนานี่ต้องเจอแบบนี้ครับเนี่ย อุดปากรูครับ ไปครับไปกันต่อครับ ไอ้พวกเชิงหนาต้องเจออุดปากรูแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แต่ก็ฝั่งนี้ผมปักมั่งเปล่าวะก็ลืม อ้าวนู่นครับ นี่ครับ ไอ้พวกเชิงหนาครับนี่ครับ นี่ฮะ ทุกทีอย่าเพิ่งกัดกูดิ นี่ครับ ไอ้พวกเชิงหนาครับ นี่ฮะ ไอ้พวกเชิงหนาครับต้องเจอปากรูครับ แต่มีห้าครับมาแล้วครับ เดี๋ยว งูกัดไม่พอเดี๋ยวเจอหนูกัดอีกครับ นึกว่าไม่ติดหนูครับนี่ เห็นมันนิ่งๆครับ สวยครับ นี่ครับสำหรับหลัก ยุงเยอะมากแล้วเมื่อคืนนี้ เรียบร้อยครับแต้มที่6ครับ เดินเลยนะครับ ไอตัวนี้ว่าที่ว่าชน แล้ว <laughs> ไม่ติดอ่ะ ใกล้ๆกันครับเนี่ย จับมันออกมาดูดิตัวใหญ่ไหม
ขาว
โอเคของขาวก็ยังดีครับ คืนนี้เล่น บ่วงนะครับ
อะไรวะ
เสียดายครับฝนตกครับถ้าฝนไม่ตกนะจริงๆครับ น่าจะได้ลุ้นหลายคันอยู่นะครับ แต่หนูต้องขาวครับสำหรับบ่วงครับ คืนนี้ก็เล่นบ่วงกันอย่างเดียวเลยนะครับ ไปต่อครับ นี่ก็ติดสองคันใกล้ๆกันเลยครับ สายบ่วงสายบ่วงวันนี้ครับนี่ อันนี้ผมขึ้นล้อแล้วครับเนี่ย เผื่อเจอตรงไหน
เลี้ยงมาดักอะทุนเนี่ย
อะไรไม่เย็นเนี่ย ที่ปักไว้อะ
จะดักไอ้เม็ดนั้นอยู่ เม็ดมัน
นี่ถุง ใกล้ๆถุงนี่ เอาแล้วครับนู่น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 ติดเลยครับนี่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 ครับนี่นี่ครับ
แล้วครับ
กำลังดิ้นเลยครับ
ที่ว่ามัน <laughs> ที่มันกับเด็กครับ
กับเหล็กครับ ที่ว่ามาใส่มาเย็นนี้ครับ เอาแล้วครับนี่ครับ เป็นไงครับที่ว่า โมไปไม่เย็นนะครับ
พูดอะไรชนโบกนี่ปะ
ที่ว่า เสียเจอนี่ครับดูครับเข้ามาชนบ่วงครับนี่
โอ้ชนโบกนี่มาเลย
บ่วงมาอยู่ครับนี่ติดดิ้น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 ครับ
ใหญ่ครับ
โอ้ย
ล่มเลย
หลงครับหลงหลง อันนี้ผมมาใส่มาตอน ที่ว่าหลังฝนตกนะครับเนี่ยที่ว่าเสียแนวเขา มาตามผมมาใส่นะครับนี่ครับยัง พอมีฝีมือครับสำหรับพรานไนท์คนเดินป่านะครับนี่ครับ เพิ่งน่าจะเพิ่งติดนะครับ
ชนบวกเลยมา
นี่ครับดินดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ที่มาเย็นนี้ครับ ได้กินตัวอยู่ครับ อันนี้มาใส่มาตอนหลังฝนตกนะครับเนี่ย ใส่ในกี่คันแล้วครับใส่ตรงนู้นอีก2คันแล้วมั้ง น่าจะเพิ่งติดนะพี่หน่อยนะ
ชุดบงมาเพิ่งติดตาย
ไม่ตายครับ ลงที่ใต้ครับ จริงๆนี่ผมว่าเอาลงที่ใต้มันจะดีที่สุดครับเพราะว่ามันจะหอม มันจะ กับมันหอมนะครับ <laughs> ไม่จะอะไรครับ อย่าลืมนะครับเนี่ย มือนี่ครับขัดด้วยครับ ถ้าไม่ขัดแล้วก็ เดี๋ยวจะหาว่า หมอไม่บอกนะครับ ไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอด่าเลยครับ เรียบร้อยครับ
น่าจะมีหลายตัวนะ เราคุยเลย
สวยอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ เชือกตึงครับ เรียบร้อยครับ เข่าเอวครับเนี่ย แต่หลายตัวอยู่ครับรอบนี้เดี๋ยว หายาก ช่องแมว ครับนี่ติดข้างๆรถอีกตัวแล้วครับนี่ <laughs> ไอ้จอดรถนอนกันข้างๆแล้ว นี่ครับเช็คยอดครับสำหรับ รอบแรกนะครับพรานไนท์คนเดินป่านะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนะครับ
เส
นี่ครับพุกใหญ่ครับไม้2ตัวครับนี่
นะ
โหตัวนี้ใหญ่ใช่ไหม
ใครจอยเหรอ
นี่ครับ
ตัวใหญ่เหรอ
นี่ไม่ใช่ผมนะนี่ครับ <laughs> จานเสครับดักมาครับ มาอีก2ครับ อันนี้ผมจะไปดูรอบ2แล้วนะครับเนี่ย
มันลั่นฟาวไปสี่อันอ่ะ
ฟ้าผ่า
ใช่
นี่ครับได้มาอีก 2ครับ
ติดฝนดิ
นี่ ผมมันจะไปดูรอบ2แล้วนะเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งมา <laughs> เพิ่งจะกลับกันมาครับรอบ
ไม่จะไปรอบสองท็อปจะไหววะเนี่ยท็อปนี่
เพิ่งจะกลับมารอบนี้ครับ
ท็อปไปวะเนี่ยไปน้ำเลยพาไปอีก
พุกใหญ่พุกใหญ่ ใหญ่ใช่ไหมตอนนี้ก็
เดี๋ยวบวงไปอีก 5 อัน เจอรูไม่ได้มีบ่วงใส่
ตัวนี้นี่น่าจะเป็นโลมั้งครับเนี่ย
บนพึ่งเลย
ใหญ่จริงครับตัวนี้ ขอบคุณนี่แหละ
ทุ่งอะไรนะ
ฝนตก เราก็แย่สิอย่างเงี้ย บ่วงพี่ไปไหนวะเนี่ย บ่วงพี่รูดขนาดนี้พี่แล้วไม่ปรับวะเนี่ย หนูใหญ่มันชนเนี่ย เอ้ย
ไม่เห็นไม่ติดนึกว่ามีลูก
แล้วหนูใหญ่มันชนเนี่ย ผมก็มองไม่เห็นบ่วงพี่เลย แล้วหนูใหญ่ชนครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาอีกรอบโดนครับ <laughs> นี่ก็ปักหลายคันอยู่ครับนี่โซนนี้ ก็ปักใกล้ๆรถเลยครับเนี่ย นี่ครับรถจอดเลยนะไฟนะครับ รอบสองครับ อันนี้ก็ นั่งคุยกันอะไรกันนะครับ5 ทุ่มเลยครับ นี่ครับคารกอครับพี่แนว ไปไหนแล้ว นี่ดูอะไรนี่ โอ้โห ไม่รู้จักผ่านไลน์ซะแล้ว นี่ครับ ขดคัลโลเลยครับนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับนี่
เอา หาย เดินเลย
ตัว ที่ปลดที่ นะครับเราสองครับแต้มแรกครับ พรานไนท์คนเดินป่านะครับเป็นไงครับฝีมือครับ
โอ้ตัวใหญ่เท่าไอเซพี่เลยวะ
นี่ครับ ตัวเบลอเลยครับ สวยไหม ของจริงไหม
โอ้ โอ้เท่ากันเลยกับไอเซไง
ของจริงครับพรานไนท์ครับ
มาแล้วตรงนี้
ปักหลังฝนตกแล้วไหม ไอที่ฝนตกแล้ว ที่ปักมาเย็นนะครับ ไปเช็คอะ อันนี้ปักไม่ <laughs> ดักไว้ไหมกี่คันอะ พรานไนท์คนเดินป่านะครับ
ก็นึกว่าเสียบอะไรไว้เว้ย
เสียบอะไรล่ะโอ้โหแกเดินหนี บอกผมอะเหมือนพี่ไม่เชื่อใจผมว่าพี่แนว
บ้าปุ๊บพี่นึกว่าบ่งเอาทิ้งไง
<laughs> บอกที่ไหนวะโอ้กระเดียคันเนี้ยที่ปักตอนวิ่งหนีฝนนะ เขาก็บุกกลับหายไปไหนวะ มาครับพลุก2 ตัวแล้วครับ นี่ปักมาหลังฝนตกแล้วที่ ฝนตกแล้วครับแล้วก็ปัก แล้วสีลั่นไงวะ สี่คันเลยไง มันอันตรายนะครับ ปีหน้าสั่นมาครับธนูมาแล้วก็ <laughs> ติดอ่ะ หุ้ยนี่ครับโผล่ครับนี่ครับ เด่นกอกไว้ครับ เฮ้ยขาดแล้วเนี่ย
ยัง มันดึงมาเฉย
แต้มสองครับเดี๋ยวก็รอมือเมื่อกี้ผมก็อย่างนี้เนี่ย เฮ้ย แกทำอะไรมันน่ะ เดี๋ยวปลดนะครับ สำหรับ รอบสองนะครับ3ตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ มันเริ่มแล้วครับเดี๋ยว ทำการ เผานะครับ เตรียมนะครับเผานะครับผู้ใหญ่ได้มา2ตัวนะครับ2แต้ม ก็ตอนนี้ก็เวลา5 ทุ่มกว่าแล้วครับเดี๋ยว นี่ครับขออนุญาต <laughs> ทับหนูเสร็จแล้วก็นอนแล้วครับ <laughs> ในเช้าเวียงแหกันต่อครับไปครับทับหนู อันนี้นะครับสำหรับผลงาน ค่ำคืนนี้นะครับ ตัวใหญ่เลยครับ นี่กำลังเผาอยู่นะครับ แต่ เที่ยงคืนกว่านะครับเดี๋ยวเผาหนูเสร็จนี่ก็นอนแล้วครับ ขออนุญาตเผาหนูแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในทีเช้าเลยนะครับ ว่าจะได้สักกี่แต้มกี่ตัวก็ว่านไปครับเช้านี้ เดี๋ยวขออนุญาตเผาหนูนะ นี่ครับก่อนจะนอนครับ <laughs> เดินมาเมื่อกี้เห็นติดอีกตัวครับเนี่ย กิ่งกระเมาครับ นะครับเดี๋ยว จะนอนแล้วครับเนี่ย ติดคางมุ้งนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับทีมงาน เต้นเนี่ยก็นี่ คู่ครับ ครับเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ กลมหม่องครับไม่ทำงานครับ อ้าวครับนู่นอะไรครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ติดขาครับ เรียบร้อยครับ ติดขาพัน นุงนะครับเนี่ย ตัวเบลเลยครับเนี่ย สวยๆนะครับ เห็นดิ้นยุบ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 อยู่ครับเมื่อกี้นี้ ขาวใหญ่ แต้มที่3ครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าฝั่งพี่เหนียวเป็นไงบ้างครับ แต้มที่3ครับฝนมันตกครับเมื่อคืนนี้ ค่อนข้างจะ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันฮะ นี่ครับ พุกใหญ่ครับ
ยังเหรอ
อย่างนะครับยังเหลือทีมงานอะไร
ทีม
นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ
เตะ
ยังเหลือทีมงานเสครับ
สามตัว3 ตัวโลโลกว่า
นี่ครับ โน่นครับ
นี่ก็ล้นกันแล้ว อุทัยนี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆแล้วเนี่ย
อันนี้เซียนไทยนะครับ
เซียนอุทัย
เซียนไทย ส่งกันเข้ามาก่อนแล้วนี่ยังเหลือทีมงานศรีสะเกษส่งใครเข้ามาก่อนนะ
ศรีสะเกษเส
เหลือเสครับยังไม่มานะครับ
ให้ปักหมดเลยอ่ะ เกิดนะปักชับเกิดนะซับไอ้นอนเกิดนะจนมาเกร
นี่ครับ เช้านี้ครับ
เสกันรอ
นี่ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย
อ่ะโทษไอ้นี่เอฟเจอร์อ่ะ
โน่นครับ ยังเหลืออีก
มากล้องเลย
หนึ่ง อะไรนะสองคู่หูดูโอนะยังไม่มานะ <laughs> นี่ครับ
นี่โลกันแม่หรอ
พุกใหญ่ๆครับนี่ครับสำหรับ
เธอยังนับแรง
ความคืนนี้ครับฝนตกนะครับเนี่ย
นี่
นี่ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะได้
โตเลย นี่
หลายสิบตัวนะครับ <laughs> นู่นครับยังไม่หมดครับนี่ มาอีกเรื่อยๆนะครับ
สามตับโต
ดินอุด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 เต็มกรงเลยครับนี่
ต่อไปได้ยัง
นี่นะครับ เช้านี้
อาหารเช้า
อาหารเช้าครับนี่ครับกับเราครับปลาโอ้ยตัวใหญ่ครับนี่ ใหญ่เล็กๆเด้อ
ใหญ่ๆ4 เซน5 เซน
นี่ครับ นี่ กันจ่อยครับ
นี่
อย่างนี้ครับ
นี่ปากหนึ่ง
โน่นครับโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เด้ นี่ปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ ปลา
โอ้
ตะโกกมั้งนะ
ตัวเบลิ่มเลยครับนี่ นี่ครับกับข้าวเช้าครับหนูก็ทำมันอยู่นะครับนี่ ก็ สำหรับดักหนูนะครับค่ำคืนนี้ครับ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพรานไนท์คนเดินป่านะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหคอนเละเทะหมดครับฝนตก เดี๋ยว ยังไงก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยว เราลงไข่ลงเวียงแหกันต่อนะครับ เดี๋ยววันคลิปหน้านะครับ